สวัสดีครับสวัสดี ขอบคุณนะคะ ไปไป ผมใจปั่นป่วนนะไปหานอนก่อน ไปไปหานอนนำเมีย ซื้อยามาทาครับ ยาอะไรอ่ะ หยุดวันอาทิตย์ใช่ปะหยุดทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลย ยิ้มหน่อย สงกรานต์ได้กลับบ้านบ่จ้ากลับแล้วเนาะ บ่ที่แรกกูก็อยากเล่นอยู่นี่แหละ กูอยากไปถนนข้าวสาร แม่กูเลาสิเครียด <laughs> ตึกติดกระจก ว่าให้เป็นคนหล่อนี่เด้อ อุ้ย น่ารักขอบคุณนะคะ กูออกวันที่1 เมษา อ๋อมึงบ่แปลว่าบ่ได้อยู่สงกรานต์ มึงฝึกไส ทุกคนเที่ยงคืนแล้วจะลงแล้วล่ะ อย่างามหลายหลายว่าซั่น น่ารักขอบคุณนะคะ ก็ง่ายอยู่ไสอะอยู่ชลบุรีบ่ น่ารักขอบคุณนะคะ อยากกินซอยจุ๊กับผู้สาว อยากกินคือกันอยากกินซอยจุ๊ ขอบคุณดอกกุหลาบนะ ไปแล้วบายไว้เจอกันในแพท ขอบคุณดอกกุหลาบนะพี่ อยู่ใกล้กันเลย จริงเหรอ สมุทรปราการอุ้ยสมุทรปราการก็อยู่ใกล้ๆกูนี่เด้เพื่อน
ชนก็60 โลหนึ่ง
ฮะ
ชน
ทน พอ60อยู่บ่
60 โล50 56 60 โลนี่แหละ
ไปเฮ็ดหยังซน
ไปทะเล
อ๋อ อำเภอไหนอำเภอเมืองค่ะ ขอบคุณหัวใจส้มนะพี่ ไอ้เถอะเอ้ยเกินทุกคนบ่ได้เด้ เจ้าผู้งามหลายบุญอ้ายบ่ถึงเขาซ้ำเวอร์แลเวอร์แลมึงมาเล่นแถวนี้เด้อเพื่อน มึงออกมาแต่ที่ไหนนะสาวระยองบ้านพี่ทะเลงามนะ <laughs> มันอยากไปชนมันมีจุดมุ่งหมายหมู่มีจุดมุ่งหมายไปอยู่ซอยวัดหลวงพ่อโต ไม่รู้จักปากซอยบางนาตราด30หนูไม่ได้อยู่ซอย30นะ เห็นว่าเพื่อนอยากไปทะเลเซวันโกบางนาอ๋อหนูไปทุกวันศุกร์เลยนะ <laughs> หนูไป2 ศุกร์แหละหนูประเดิมตั้งแต่ศุกร์แรกเลย คนอย่างเยอะ สวัสดีค่ะพรุ่งนี้เลือกพักไม่ถูกงั้นเรียกเธอได้ไหม เรียกเราก็ได้นะ ถ้าไม่มีทางเลือก ทำงานชั้น2ซ้ายปะ ใช่ค่ะ พี่เคยทำงานที่นั่นเหรอ ไปทุกวันไม่ไหว <laughs> จริง ของเยอะเกิน ฝากติดตามด้วยนะ จะลงมาควรจะไปใส่ซ้ำปากซอยเสื้อหรอกเอาส้มโอมาห้อยไม่หนักเหรอครับ ห้อยทุกวันเหรอพี่มันไม่หนักหรอกมันชินละขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ลงไลฟ์ตอนไหนดี
ตัวจริงไม่ต้องเติมแต่งพร้อมลุยขั้นสุดทุกเส้นทางพาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ